สวัสดีครับ ผมณเดชน์ คุกิมิยะครับ วันนี้ผมมาทำกิจกรรมกับคนหล่อขอทำดีปีสามของสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถาบันทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ครับ
Te quis, eu sei você vai ver, mas eu tenho que aceitar viver sem teu olhar, não posso resistir. Vem pra perto de mim, faz o tempo parar,
เรากำลังจะลงเรือไป
faz
สำรวจแหล่งอาหารของพยูนครับ
acontecer. Vou te fazer carinhos até o amanhecer. Te espero no farol pra ver o sol se pôr, fazer denguinho, fazer declaração de amor. Te espero no farol pra ver o sol se pôr, fazer amor,
นี่ครับ
fazer amor.
ประสบความสำเร็จแล้วครับในการปลูกหญ้าทะเล แหล่งอาหารของพยูนครับ
Tará.
ตั้งแต่ขึ้นเครื่องมามาที่จังหวัด ลงที่ภูเก็ตนะฮะแล้วก็รุ่งเช้ามาเนี่ยก็นั่งรถมาที่ตรัง แล้วก็ลงเรือหางยาวมาครับแล้วก็จนผ่านน้ำทะเลผ่านคลื่นนะฮะระหว่างนั้นก็ดูพยูนว่าจะมีปลาพยูนมาหรือเปล่าก็ ไม่มีครับเพราะน้ำเป็นช่วงมรสุม น้ำก็จะค่อนข้างที่แบบว่าคลื่นจะคลื่นจะแรงหน่อยฮะแล้วก็เลยยังไม่พบพยูน แล้วก็ได้มาที่เกาะมุกครับก็ได้มา ปลูกหญ้าทะเลกันซึ่งเป็นอาหารที่เป็นอาหารหลักสำคัญของพยูน ก็ได้มาดูบริเวณพื้นที่ในการปลูกแล้วก็ได้เอาต้นจริงๆเนี่ยมาลงปลูกกันพยูนซึ่งปัจจุบันเนี่ยจำนวนก็ นับว่าน้อยลงแล้วแล้วก็การมีลูกเนี่ยการติดลูกของมันเนี่ยก็ยาก ดังนั้นผมก็อยากจะฝากไว้กับทุกคนนะฮะว่า เก็บขยะนะฮะเริ่มจากเก็บขยะเลยครับเก็บขยะเก็บเล็กเก็บน้อยวันนี้ผมก็พากันเก็บก็ช่วยกันดูแลธรรมชาติตั้งแต่สิ่งเล็กๆเรื่อยมาเรื่อยๆอนุรักษ์พยูนแล้วเนี่ยมันก็เป็นการต่อยอด ต่างๆเกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าคุณอนุรักษ์พยูน แหล่งอาหารที่มีคุณภาพก็จะมี น้ำก็จะมีคุณภาพปลาก็จะเยอะอะไรก็จะเยอะชาวประมงก็สามารถจับปลาจับอะไรมา ขายได้มากินได้มันก็จะไม่ใช่แค่ว่าอนุรักษ์พยูนเท่านั้นแต่มันยังเป็นผลประโยชน์ต่อบุคคลด้วยฮะ
Xanana, xanana.